อืม มามามา ปาตัวนี่เด้ เอา เอาสกอตเนาะสกอตเทป โอ้ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้ก็อยู่ในนะช่วงบรรยากาศตอนประมาณ อ่ากลางค่ำกลางคืนเนาะพ่อพี่น้องก็อยู่ในประมาณ อ่าเท่าไหร่ก็ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง คือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็อยู่เฮือนเนาะ อยู่เฮือนก็เลย อ่ามี อ่าของที่ว่าบ่จิตสั่งมาเนาะพ่อพี่น้องอ่าซึ่งสิเป็นอิหยังก็ ให้ทางพ่อแม่พี่น้องรอลุ้นเบิ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นทางของที่ว่ามาจากเวียงจันทน์พุ่นเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองสั่งมาเนาะ อยู่ในราคาประมาณ อ่าสามล้านเนาะพ่อพี่น้องสามล้านเจ็ดแสนเด้อเนาะอันนี้ก็ได้รอลุ้นเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องว่าข้างในมันสิเป็นอิหยัง ราคาขนาดนี้แพงแพงเนาะพ่อพี่น้อง อ่าบ่จิตเองนี่ดีใจหลายหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าราคาก็แพงเนาะอ่าบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาอยู่ในมือของบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเดี๋ยวสิลองแกะเนาะพ่อพี่น้องแกะให้ทางคณะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ่าว่าสิแม่นอีหยังเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ทางตารางเฮือนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็อันนั้นก็เป็นซาเล้งเนาะซาเล้งบ่จิตเอาเข้ามาข้างใน เวลามีอ่าเอาเข้าไปสี อ่าเวลามีแนวแก่ก็คือคันนี้ก็สามารถใช้แทนรถไถได้เนาะเวลาเราเดินทางไกลเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มา สั่งมาแต่เวียงจันทน์เนาะพ่อพี่น้องอ่านี่อยู่ในราคา สามล้าน สามล้าน เจ็ดแสนเนาะ สามล้านเจ็ดแสน เบิ่งเด้อ ไปนี่ก่อนเนาะ <laughs> เรารุ่นเบิ่งน้ำกันเนาะพ่อพี่น้องเรารุ่นเบิ่งน้ำกันเด้อเนาะ คืออยู่ทางอนนาในเฮือนน่ะ คือสิได้ยินคักอยู่เนาะพ่อพี่น้องแต่เวลาออกข้างนอกน่ะ คือทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าแน่แหละ บ่จิตเพิ่นลืมไมค์เนาะพ่อพี่น้องอ่าเพิ่นคือบ่ได้ยินเสียงเขาเจ้าสัมภาษณ์น่ะนะ อ่าบ่แม่นว่าลืมเด้อเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่าบ่มีไมค์เนาะ เฮ็ด YouTube มาตั้งแต่ปีกายนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เคยใช้ไมค์นำหมู่จักเทื่อเนาะ บุญบ่มีพี่น้องบ่จิตนะ บุญบ่ได้ใช้ไม้นำหมู่มันแพงเกิน อ่ารอรุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้กำลังแกะเด้อเนาะกำลังแกะ มันนี่ก็มานอนเฮือนคนเดียวเนาะพ่อพี่น้อง พ่อกับแม่เรานอนนาแล้วก็ น้องชายเนาะคือทางบ่าวคำเนาะพ่อพี่น้อง บ่าวคำเพิ่นมาดำนาซอยพ่อกับแม่เอ้าจากนี่คักดีนี่ ติดแล้ว อันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อปานนี้ก่อนเนาะ รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องเอ้ย รุ่นเบิ่งนำกันเด้อเนาะหาสิแม่นอีหยัง เบาๆเลยพี่น้องเบาๆ อ่ะปิดนี่ก่อน ว่าสิแกะว่าสิแกะตอนที่ว่าทางทีมงานอยู่แต่ว่า อ่าทางทีมงานบัดพร้าวเนาะอ่ามื้อนี้ไปงานไปงานกับบอต้าสองคนมื้อนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง บอต้าเพิ่นบัดพร้าวแน่ก็เลยบ่ได้แกะเอ่อก็ได้เบิ่งบรรยากาศคนเดียวบ่จิตบ่เหยียดจังได๋ก็ลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพ่อพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันเด้อเนาะ เป็นไงพี่น้อง อ่าอยู่ในราคาประมาณ นี่ก็ถือว่าของมันสิเป็นจังใดเนาะ มันเป็นอิหยังคือว่าแพงแท้ๆเนาะพ่อพี่น้อง นี่เด้อ อยู่เฮือนคนเดียว พ่อกับแม่เรานอนนะคือช่วงน้ำผ้ายามฝนยามไร่ยามนาน่ะคือต้อง อ่า แบบนี้ซุปีเนาะพ่อพี่น้อง คือพ่อกับแม่เราน่ะจน จนกว่าเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีแล้วพี่น้องจึงได้น่ะ เข้ามานอนบ้านเนาะ คนมานอนเฮือนก็มีแต่บ่จิตนี่แหละอ่ามานอนเฮือนนอนซาน บ่ให้เฮือนฮ้างเนาะ แต่ก็ อยู่ในช่วงประมาณ เก้าโมงกลางคืนก็ถือว่า มีแต่เสียงบ่จิตคนเดียวเลยพี่น้องเอ้ย อ่าเสียงแซวๆอยู่นี่เนาะ มันก่อนพี่น้อง อืม รอรุ่นเบิ่งรอรุ่นเบิ่ง แม่นอิหยัง สั่งมาแต่เวียงจันทน์พุ่นเด้พี่น้องของของมาจากเวียงจันทน์พุ่นได้นี่นะ แบบว่าเฮาเฮาซื้อ เฮาซื้อผ่านทางออนไลน์เนาะพ่อพี่น้อง อ่าผ่านทางออนไลน์ก็ได้ มาทางนี้เนาะโอ้นี่เด้ อิหยังอัน ถุงมันบ่ อ้าถุงเพิ่นก็ได้ อ่ะอันนี้ก่อน ไปนี่ก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องขาวๆ ขาวๆเลยเนาะ นิ่มๆนิ่มๆเนาะนี่ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดคักก็ดีนี่เนาะพ่อพี่น้อง อืม มามามา อ่าตัวนี้ดิ เอา เอาสกอตเนาะสกอตเทปโอ้ เห็นแล้วพี่น้อง อ๋อเขาเจ้าห้องเนาะนี่เนาะ เขาเจ้าให้นูนเนาะพี่น้องอยู่ข้างในเป็นลมเลย เบิ่งกันเบิ่งกัน อืม อันนี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้อง มีบินอีกเนาะนี่ เบิ่งก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งดู อ่ารับประกัน สามเดือน บ่เฮ็ดตก โอ้ อ่าเขาเจ้ารับประกันสามเดือนเนาะพ่อพี่น้องนี่เนาะ นี่เด้ อยู่ในประมาณสามล้านเจ็ดแสนกีบเนาะพ่อพี่น้องจ่ายเรียบร้อยเนาะอ่านี่เด้ จ่ายเรียบร้อย มีบิลข้างในเนาะ ฮะแทนแทนแทน พี่น้องเฮ้ย ผมไม่ <laughs> นี่เด้พี่น้องนี่เด้นี่เห็นบอกอยู่คนเดียวนะก็รุ่นคนเดียวเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเนาะ อ่าคุณวาสนาแล้วพี่น้อง อ่า ดี เจ ดี เจ ไอ เนาะพ่อพี่น้องยี่ห้อนี้พ่อแม่พี่น้องเคยได้ยินบ่เนาะนี่เด้ นี่เด้ อ่า บอกให้เลยบอกตรงนี้เลยเนาะพ่อพี่น้องก็จะเป็นทางไม้กันสั่นเด้อเนาะพ่อพี่น้อง มัน ไม้กันสั่นบ่จิตบ่มีเนาะพ่อพี่น้อง มีแต่ยืมของหมู่ยืมของน้องอะนะ มันก็เลย อ่าภาพก็เลยบ่งามแล้วก็บางทีคัน บ่ได้ไปนำหมู่ก็ อ่าภาพก็สั่นสะเทือนสั่นสะเทือนเบิดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็มี อ่าของใหม่แล้วเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิแกะให้เบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้อง สิเป็นจังใดก็ได้ แกะทางใด จะเป็นทางนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นเด้อ เดี๋ยวดิ นี่ มามามา ไม้กันสั่นเนาะพ่อพี่น้องก็เป็น อ่า ความฝัน ของทางอาณา YouTube เนาะพ่อพี่น้องที่ว่าเฮ็ด YouTube อยู่นะต้องมีอันน่ะแบบนี้ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นทางอุปกรณ์อ่าในการทำมาหากินเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ว่าได้กะ ห้องบ่นห้องเนาะ เออ อืม ทางในมันเป็นหยังตัวนี้ ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องต้องให้เบิ่งเบิดชูอย่างเลยเนาะ ถุงนี่เนาะพ่อพี่น้องถุงมันนี่เนาะ สายสากนี่ สายสาก บ่มีหยัง บ่มีแต่สายเนาะพ่อพี่น้องสายแล้วก็ทั้งจะเป็นทั้งกระเป๋าน้ำเน่เนาะ ปา โต พอดีงามเลยเนาะพ่อพี่น้องนี่ดิ อ่าเอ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 า เราลุ้นเบิ่งนำกันปา โต นี่เลยพี่น้องห่อใส่ข้างในเนาะ นี่ดิ <laughs> เอาอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ห่อใส่ถุงไว้นี่ข้างในพี่น้องเลย โอ้ ดีใจเลยพี่น้องบ่จิตนะ ได้ นี่ คักก็ดีเนาะพ่อพี่น้อง อ่า สั่งเองได้ก็ดีใจเองเนาะพ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปแกะของใหม่ให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอ้าโต นี่เด้พี่น้อง นี่เด้อเนาะเบิ่งนี่ อ่าบุญวาสนามีน้ำหมู่เด้อพี่น้องเอ้ย เคยซื้ออยู่แบบว่าของที่ว่า อ่าไม้กันสั่นนะแต่ว่ามันบ่ถึกเนาะแบบว่ามันมันบ่ทน คือบ่จิตเองน่ะสุดก่อนนี่ก็มีทางอาณา แม่เนาะอ่าแม่อยู่ทาง อ่าผู้ใดเนาะพ่อพี่น้องอ่าเพิ่นก็ ฝากเงินมา ให้ทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้อง อ่าเพิ่นน่ะชื่อ อ่าแม่ใหม่เนาะ แม่ใหม่เนาะอ่าเพิ่นฝากมาให้บ่จิตตอนนั้น ปีกายนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าตอนนั้นน่ะเสียแล้ว เสียหากว่าเสียบางช่วงยามแลงนี่เนาะพ่อพี่น้องบัดนี้ก็ บ่จิตเองก็เลยซื้อมือหนึ่งมือสองไปเนาะซื้อมือหนึ่งมือสองไปก็พันหนึ่ง ก็บ่บ่กุ้มเนาะบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีทั้ง ไม้กันสั่นใหม่นี่เนาะพ่อพี่น้อง อยู่ในราคาประมาณ อ่าสามล้านเจ็ดแสนแพงขนาดได้พี่น้องเอ้ย <laughs> แพงก็ดีเนาะเบิ่งเด้อเนาะ บ่จิตเองนะ อ่าบ่มีโทรศัพท์เนาะมาเบิ่ง อ่าโทรศัพท์เครื่องนั้นบ่ถ่ายคลิปเนาะพ่อพี่น้องสิบ่ ขายสิ เปิดขึ้นเลย โอ้ ดูพี่น้องเอ้ย พูดเนาะ นี่ดิพี่น้อง ถือว่าคักๆเนาะเบิ่งหมดก่อน อืมนี่ดิพี่น้อง อ่าสิให้เบิ่ง เออเด้อ สุดใจได้เลยพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองเลย สุดใจเลยเนาะ ถือว่าเป็นยี่ห้อที่ว่าทางทีมงานเนาะพ่อพี่น้องมีทางไอเตียงมีทางทีมงาน อ่า เฮานี่แหละ ใส่เนาะพ่อพี่น้องใส่กับอันน่ะยี่ห้อนี้ถือว่า ราคาแพงแล้วก็ถือว่าทนทานเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าตัวเก่าที่ว่าบ่จิตน่ะซื้อปีกายนี่ก็ อ่า ยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นยี่ห้อล่าสุดเนาะพ่อพี่น้องยี่ห้อนั้นบ่มีอีกแล้วเนาะ มีแต่ยี่ห้อนี้ล่าสุดเลย กะอันนี้เนาะพ่อพี่น้องก็บ่แม่นเงินของบ่จิตเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินของทางเอื้อยใจดีเนาะพ่อพี่น้องอยู่ทาง อ่าสหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ อยากสนับสนุนบ่จิตทางด้านไม้กันสั่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าเพราะว่าเห็นภาพบ่จิตมันบ่งามเนาะพ่อพี่น้องอ่าสั่นสะเทือนบางทีก็ปิ้นหน้าปิ้นหลังเพิ่นว่า ก็เลยอ่าอยากสนับสนุนทางร้านไม้กันสั่นอ่าเพื่อว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อ่าคือทางเอื้อยเพิ่นบอกว่า อ่าเห็นเจ้าอ่าหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ <laughs> เพิ่นก็เลยแบบว่าเอ้าหานี่ก็จะเป็นทางอันน่ะเพิ่นช่วย ก็คือช่วยบ่จิตช่วยอ่า ต่อไม้ต่อมือคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ช่วยเป็นแข้งเป็นขาคือกันเนาะ ให้ทางบ่จิตเองมีแบบว่าอุปกรณ์ อ่าในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะนี่ก็ได้ พาโต ถือว่า มีน้ำมูแล้วพี่น้องบ่จิตเองก็ได้เนาะ มีน้ำมูแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อ่า อันนี้น่ะสามารถดึงออกได้เลยเนาะพ่อพี่น้องแปลว่าล่าสุดเด้แปลว่าเขาเจ้า อ่า ออกใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะยืดออกได้แต่ว่าตัวเก่าน่ะยืดออกบ่ได้เนาะพ่อพี่น้อง ปาเด้อ คิวๆ <laughs> ของใหม่เนาะพ่อพี่น้องถือว่าว่าเด้อ สุดใจได้เบาๆเนาะพ่อพี่น้องเบาๆแต่ว่า คือสิมันคือสิแน่นอยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้องมันเป็นของแท้เด้จ้ะ ยี่ห้อนี้มันคักได้พี่น้องเอ้ยยี่ห้อที่ว่า อ่า ดี เจ เนาะอ่า ดี เจ ไอ เนาะพ่อพี่น้อง นี่เด้ ตัวนี้เด้พี่น้อง อันนี้เนี่ยเขาเจ้ารับประกันสามเดือนเนาะพ่อพี่น้องบ่เป็นอ่าของบ่จิตสั่งเองเนาะนี่ก็เนาะอ่าสั่งเอง อ่าสั่งในเครื่องออนไลน์เนาะพ่อพี่น้องสั่งใน Facebook เนาะอ่าบัดนี้ก็ อ่าได้มาฮอดมาถึงแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็เลยอยากถ่ายอ่าคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ใช้งานเลยแหละเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้บ่พลาดมื้อนี้ อ่าสิได้ใช้ไม้กันสั่นเลยแล้วก็ถ่ายคลิปก็แบบรู้สึกแบบมั่นใจเนาะพ่อพี่น้อง <coughs> คืออยากเปลี่ยนมือกล้องก็คือเวลาถ้าพอเราจับ กับบ่จิตให้เราจับไล่รถ คืออันน่ะไม้กันสั่นที่ว่าบ่บ่จิตยืมไม้กันสั่นของบ่คำเพิ่นน่ะ อ่าอันนั้นก็จะเป็นทางเอื้อยคำใหม่เนาะอ่าเพิ่นซื้อให้ทาง อ่าบ่คำเนาะพ่อพี่น้องแต่ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ทางนั้นก็อยากอันน่ะ อ่าติดอยากมีปัญหานำแน่เนาะพ่อพี่น้องตอนนั้นก็ได้ อ่าโต โดยโดยอันนี้ก็ถือว่า อ่าไล่แล้วเนาะพ่อพี่น้องได้แล้วเด้อเนาะ <laughs> โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีหยังหลายเลยพี่น้องมีแต่แบบนี้แหละอ่าเครื่องไม้เครื่องมือมันก็ได้เนาะ มี มีอันนี้มีกล่องอันนี้แล้วก็จะเป็นทางอ่ามีถุง แล้วก็ อ่าโบกนี่เลยโบก ในการนำใช้เนาะ แต่ว่าบ่จิตพอฮู้แล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เบาๆเนาะเบาๆพกพาสะดวกสบายเนาะพ่อพี่น้อง นี่เด้ อ่าลองเบิ่งนี่ดึงออกนี่ พับลงเนาะ นี่เด้ นี่เด้เนาะพ่อพี่น้อง นี่เด้ แล้วก็หันออกเนาะ สั้นๆเอาบัดนี้ก็ได้ นี่เด้เนาะพ่อพี่น้องปาโตทางบ่จิตเองกะ โอ้เนาะบ่คิดเนาะพ่อพี่น้องบ่คิดว่าสิอันน่ะได้เนาะบ่คิดว่าสิได้นำหมู่เนาะอันนี้ก็ได้ ตีแต่น่ะ โทรศัพท์เรามันมีปัญหาซื่อเนาะพ่อพี่น้อง นี่เด้ ได้แล้วเด้อเนาะพ่อพี่น้อง อ่าดีใจหลายหลายบ่จิตเองก็ได้ ตั้งไว้นี่ก่อนเนาะ ลุ้นนำกันเนาะบ่จิตก็ได้ อืมจ้ะ อ่ะ คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องได้ให้ทางพ่อแม่พี่น้องได้อ่าเบิ่งรับชมนำกันแล้วเนาะ ก็จะเป็นทางคณะไม้กันสั้นเด้อเนาะพ่อพี่น้อง อ่านี่เด้ มันมืดเนาะกลางค่ำกลางคืนเด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็มีแต่เสียงบ่จิตดึงเลยอ่าอยู่ในอาณาเขตนี้เนาะพ่อพี่น้อง เอ้าก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่จิตเองก็ถือว่าซาบซึ้งอ่าใจ อ่าทางเอื้อยเพิ่นหลายเนาะพ่อพี่น้องที่ว่า อ่าให้ทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องอ่าได้ไม้กันสั่น อ่างามๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่านำหมู่นำคู่เนาะอ่าแล้วก็เป็นทาง อ่าอุปกรณ์ในการเฮ็ดงานเนาะบ่จิตเองถ่ายคลิปก็รู้สึกแบบมั่นใจแล้วก็บ่กังวลในเรื่อง อ่าโทรศัพท์สิมีแบบว่าปีนซ้ายปีนขวาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ มีแต่แบบอ่าจับถ่ายเลยอ่าเด้ไปทางใดก็ถ่ายเลยเนาะพ่อพี่น้อง เออ คักแล้วคักแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องจังไดจังใดก็อ่าขอกราบขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าทางเอื้อยใจดีเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเด้อเนาะอ่าคือทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็ได้อ่าเอามาแกะ เอามามื้อนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง จังใดก็ อ่าขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะอ่าที่ว่าเอื้อยมีน้ำใจเนาะให้ทางอ่าบ่จิตเองเนาะอ่าได้ อ่าของที่ว่า อ่าจำเป็นต้องใช้เนาะอ่าคือขาดสิ่งนี้เนาะพ่อพี่น้องคือสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลำบากเนาะ อ่าไปเฮ็ดถ่ายคลิปก็บ่ปวดได้พี่น้องคันว่าเครื่องไม้เครื่องมือเฮามันบ่ครบน่ะเนาะ อ่ามีแต่แบบว่าจังใดจังใดก็ อ่าขอกราบขอบคุญขอบคุณอ่าทางเอื้อยที่ว่า ให้ทางอ่าน้องเองเนาะอ่า อ่ามีอุปกรณ์ในการเฮ็ดเวียกจังใดก็ขอให้เอื้อยและก็ครอบครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอให้ได้คำเด้อเนาะ อ่าร่ำรวยร่ำรวยเนาะหาสาธุสาธุเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ คือเว้าแน่แหละเนาะพ่อพี่น้องคัน อ่าเป็นเงินของบ่จิตเนาะพ่อพี่น้อง อ่าคือสิบ่ได้เนาะอ่าได้อยู่เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าใช้เวลาโดนกับอีกอย่างในราคาประมาณนี้ บ่จิตเองบัดบ่กล้าฮอดซื้อเนาะพ่อพี่น้อง อ่าซื้ออันนี้บัดยังอันหนึงหั้นนะ อ่าเวลาเราซื้ออันนี้แล้วก็อันหนึงก็ต้องต้องการใช้คือกันหั้นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องได้อ่าถ่ายไปนำแล้วก็ อ่าจับจับที่ไปนำเนาะอ่าที่ว่าปัจจุบันน่ะนะเนาะพ่อพี่น้อง ก็เลยต้องอ่าอดเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยภาพก็เลยบ่งามแน่นั่นแหละ ก็เลยต้อง อ่า เป็นภาพที่ว่าเฮ็ดให้ทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็น เพิ่นก็ว่าภาพนี่โอ้บ่งามบ่จิตเองก็เลยบอกให้ทาง อ่าเอื้อยเพิ่นรู้เหตุผลเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเอื้อยเพิ่นก็ได้อ่า ช่วยเนาะหาช่วยทางนี้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าช่วยเป็นอันน่ะ ของขวัญนะ <laughs> ช่วยเป็นอ่ารางวัลเนาะพ่อพี่น้อง อ่าที่ว่า อ่า หาเงินหาคำอ่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพิ่นก็สนับสนุนทางบ่จิตในเรื่องแบบนี้เนาะ อ่าจังใดก็ซาบซึ้งใจหลายเด้อเนาะหารับเอาทางน้ำจิตน้ำใจของทางเอื้อยเพิ่น อ่าที่ว่ามีต่อบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็ อ่าขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะหาที่ว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้คลิปนี้มันเลิกแล้วเนาะพ่อพี่น้องสิได้ขอตัวจบคลิปนี่แหละจังใดก็ขอให้ทาง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้อง อ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคเนาะพ่อพี่น้อง แต่แต่แต่ ได้เด้อเนาะ <laughs> นี่เลยเนาะพี่น้อง นี่เลยเนาะ งามหลายงามหลายเนาะพ่อพี่น้องโอเค เอาจะได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็ปิดคลิปได้เนาะพ่อพี่น้องวันนี้ก็ได้โอเคเด้อ